สวัสดีค่ะ มาเรามาเดิน ออกไปข้างนอกกันค่ะวันนี้ หนาวหนาว ไปหาสูดอากาศ
มันยังไม่ละลาย
อือฮึ อ๋อ คุณก็ชิว
ฮัลโหล
ไปค่ะออกไปกัน ดู ว้าว อากาศเย็นค่ะหิมะก็ยังไม่ละลายนะคุณ เห็นบ่ยังขาวเต็มอยู่ค่ะ ไปค่ะไปยางอยู่ในบาทอะไรกับปวดหัว ยางเลาะค่ะ เนี่ยจักน้อยหนึ่งดีกว่าอยู่นี่ตลอดเนาะ มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้านะคะ ทาแต่ลิปนะ
ออกมาไม่ใช่หรอก ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้
<laughs>
ของหนูไม่ที่แต่งหน้า
ยางค่ะไปค่ะเดินกัน
ของหนูไม่ที่แต่งหน้า ของโลกหิมะเยอะ
เบิ่งค่ะ
ดูตรงนี้มัน
ตรงไหน
ยายเยี่
<laughs> เหยียบไปแล้วไปค่ะผ้ายางออกไปเล็ดนะคะแซ่บแบบMOMค่ะ
ย ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ช่องนี้หนูคิดว่ามันไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
มันแบบ มันแค่แบบมัน
MOMพาเที่ยวค่ะวันนี้
ใช่
MOMพาเดินค่ะ
มันพา
เนี่ยค่ะหิมะก็ยังเหลืออยู่
ว่าเป็นที่พาเที่ยว
อากาศเย็นมาก <laughs> เอาแค่ที่พาเที่ยวค่ะ
ไม่เอา ที่พาเที่ยว
มากหลายเสือสีฟ้ากับอันเสือสีเขียวตัวนี้จริงเป็นเอียงเสือเต็มตู้อยู่บ่ใส่ อากาศเย็นมากเลยคุณ ออกมาเดินข้างนอกค่ะเห็นบ่ นี่ค่ะให้เบิ่งรอบๆโอ้โหหิมะหิมะ หิมะก็ยังอยู่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ดู หนาวไหม ไม่เอาหมวกออกมาไงแม่บอกแล้วว่าไม่เอาหมวกออกมามันหนาว หนาวนี่ค่ะ เห็นบ่คะ ว้าว
แบบชาติ
อากาศมีแดดแต่ว่าหนาวมากนะคะ หิมะก็ยังไม่ละลาย พี่ที่รูดซิปไหมลูก ใครทำอะไร <laughs> คุณสามีเอาหิมะออกค่ะ
อาสนุกชาเลย
นึกว่ามันจะบ่หนาวปานอยู่คุณวู้ยออกมาคือหนาวเลย
กลับบ้านกันไหมเอาคิดดีๆนะ
มึงไง ดูค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปอยากจะไป DM ไปดูโลชั่นนิดนึง
แม่ ร้านคิดเปิดไหมอ่ะ
ฮะ
ร้านคิดเปิดไหม
แม่ไม่มั่นใจค่ะ <coughs> นี่ค่ะดูบรรยากาศ
ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
นี่แหละค่ะแถวติกยูเนาะมันก็สิอยู่ในเบอร์ลินจริงค่ะแต่ว่าบ่ได้อยู่ในใจกลางเมืองเบอร์ลินนะคะออกมานิดนึงนะคะ ออกมานิดนึงค่ะ นะ
แต่ว่าเมืองเบอร์ลินก็ใหญ่นะ
โรงเรียนกับปิดค่ะ ล็อกดาวน์สังเกตจะบ่ค่อยมีคนย่างออกมาหรอกค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นน้ำเนาะ
มีแต่คนขับรถ
นี่เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ บ่ายสองของเบอร์ลินนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำอีกต่อไป
ทำไม เหมือนนี้มีคนไปสอมห้องน้ำตัวโถหนังมันบ่ค่อยโอเคอะ
โอ้โหแม่คือแบบว่าแม่เป็นอะไรนะ ตอนที่อยู่ในห้องนอนอ่ะพ่อบอกว่า1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง แม่เป็นอะไรพูดก็ให้เขาฟังเลยแม่เนี่ยถึงกับนอนเลย
แม่ปวดฉี่
แต่ว่าหนูก็ นะเปิดก่อน
เขามาส่อมห้องน้ำโถนพัง ก็เลยเขามาส่อมให้ยังอีกมืออื่นมือนึงค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีที่กดเลยอ่ะ
นะคะ นี่ค่ะเบอร์ลินล่ะค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ
ทำไมโถมันพังอ่ะ
แม่จะรู้ไหมต้องกินได้ค่ะ
โถพังแบบ หยุดพูด
แต่ว่าร้าน DM สิไปนี่
หยุดพูดหยุด
สิเป็นแบบว่าพวกครีม พวกโลชั่นยังสินะ
หนูจะพูดบ้าง
เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ มาต่อค่ะ มาต่อ เคที่ทักทายหน่อย อันนี้เราจะเดินไปร้านค้ากันนะคะ พอใส่รถน้ำแข็งจับ ผ่านเอาออก เมืองค่ะสวยสวย มันไม่ไกล จากบ้านค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้MOMพาเดิน พาเลาะพาเที่ยวจ้า ซ้ำบ่ได้เที่ยวนั่นแหละค่ะ ซ้ำยาง
มันเริ่มแล้วนะ
ซ้ำยาง
มันเริ่มแล้ว
ยางซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้วนะเหงื่อออก
ฮะ
ดู ขาวยาวไปเลยค่ะ ดู สวยมาก <laughs> น่ารักไหม <laughs> ซานต้าตัวน้อย นี่ค่ะ นี่
นะอยู่
นะโย เนี่ยค่ะ ยาวไปสุดเลยขาวไปสุดเลย คนก็เริ่มเดินนี่ค่ะ ใกล้ๆนี้เลยค่ะ จะถึงแล้ว DM ปลายหน้านี้ก็เลี้ยวแล้วค่ะ นะ เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ